สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 20 นะครับพฤศจิกายน 2568 นะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสแล้วนะครับวันพฤหัสนะครับหนาวแล้วนะอากาศหนาวแล้วนะรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกๆคนนะใส่เสื้อผ้าให้อุ่นให้อุ่นๆแบบนี้นะครับให้อุ่นๆแบบนี้แต่อย่าอุ่นเกินไป เดี๋ยวมันจะร้อน อย่าอุ่นแบบนี้มันอุ่นเกินไป มันจะร้อนนะครับ ครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เมื่อวานนี้รอบบ่ายลงให้อยู่ แต่ไม่ได้กดเปิดมันก็เลยไม่ไป มารู้ตัวอีกทีก็ใกล้เวลาจะออกแล้วก็เลยลบทิ้งเลยก็เลยตัดสินใจลบทิ้งแต่ดันเข้านะเมื่อวานนี้เข้า7นะรอบบ่ายนะ รอบเช้านี่เข้าไหมรอบเช้าเมื่อวานนี้ ให้4กับ5ก็มาอยู่นะ4กับ5เอาไม่ต้องขึ้นมาลูกๆนั่งตรงนั้นแหละ นั่งตรงนี้ไม่ต้องขึ้นมา โอ้ยแมวก็ได้เนาะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ต้องขึ้นมาหรอกมันอุ่นใช่ไหม อุ่นอยากจะอุ่นใช่ไหม เมื่อวานนี้รอบเช้าเข้าอยู่เนาะใช่ไหม เมื่อวานนี้วันที่19อ่ะ รอบเช้าให้4กับ5มันมา49กับ51นะ รอบบ่ายให้อะไร รอบบ่ายเข้าไหม ให้0 <coughs> ให้0กับ1มาก็เข้า0นะเมื่อวานนี้นะเข้าอยู่เนาะ อ๋อครับเอาไปนอนตรงนี้ก่อนลูกนอนตรงนี้ก่อนนอนใกล้ๆอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกันเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ได้อยู่ไกลกันหรอก มานี่นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับชมเลยนะครับ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 นะครับ6กับ7นะครับ6กับ7นะ เด่นนะ6กับ7รอบเช้า เสียงใครเรียกหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับจดเอานะครับจดเอานะ
นี่เป็นคลิปล่าสุดเมื่อวันที่
จด
19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะคะที่เหมือนกับโพสต์ว่าเสียงดังลั่นไปหมดเลยนะคะพฤติกรรมของก เป็นมา10 ปีแล้วในหมู่บ้านจัดสรรในซอยวัดไผ่เหลืองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะคุณจินธนพัฒน์เนี่ยก็ลงพื้นที่ไปนะคะนักข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปพบกับผู้
จะทันอยู่เนาะ จะทันอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ผู้ ร้องเรียน
ก็ขอขอบพระคุณมากๆ
บ้านติดกันกับบ้านของเพื่อนเขาบอกว่าบ้านนี้มีผู้หญิงชื่อมุก
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับรอบเช้าเฮงๆๆๆนะประเดิมแต่เช้านะครับประเดิม
อายุ แล้วลักษณะพฤติกรรมที่มันแบบ
โชคเปิดแต่เช้านะครับเฮงๆๆนะครับสาธุสาธุ
บ้านมันติดกัน
ขอให้สมาชิกทุกท่าน
ในร่วมกัน
ร่ำๆรวยๆนะครับ
ก็มา ตุ๊บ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 
จะได้โอนเงินมาให้อาจารย์มั่งนะครับประมาณนี้
มากล่าวหาว่าเขาเนี่ยไปก่อกวนหมาที่เธอเลี้ยงเอาไว้อีก
ครับ โอน10 บาท 20 บาทก็ได้นะครับ 10 บาท 20 บาทก็ได้
คุณธนพัฒน์ยอมรับนะคะว่าได้เคยเลี้ยงแล้วนะคะไอ้เจ้าหมาเนี่ยแต่ร้องเรียนบอกผู้
50 บาทก็ได้100ก็ได้เท่าไหร่ก็ได้หมดนั่นแหละแล้วแต่กำลัง
บ้านมา
แต่ไม่ให้ใครเดือดร้อนนะครับไม่ให้ใครเดือดร้อน
นั่นเองแล้วหลังจากนั้นก็ไป
อาจารย์เดือดร้อนคนเดียวก็พอแล้วล่ะ
ก็วนไปวนมาอยู่10 ปีแบบนี้อันนี้คือเป็นหมาจรนะคะที่ทาง
โอเคครับเท่านี้ก่อน
เลี้ยงเอาไว้แล้วก็เนี่ยเคยมีการกล่าวหาเพื่อนบ้านว่ามาก่อกวนมาทำร้ายหมาจร
โอ เคนะครับสวัสดีครับ
ก็เลยเอาไม้มาฟาดเพื่อนบ้าน ลองฟังทางคุณเจเป็นผู้ร้องเรียนนะคะ